อันนี้โค้งอะไรนะเขาเรียกโค้งอะไร
โค้งพับผ้าไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อนี่แหละโค้งพับผ้าอ๋อ
บอกผมพับผ้าแต่ขึ้นเขามัน
โค้งพับผ้า โค้งพับผ้า ขอกล้องเลย
สำหรับโค้งพับผ้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในถนนที่สวยที่สุดของจังหวัดน่านครับ ก็เป็นถนนที่หลายคนเนี่ยอยากจะมาถ่ายรูป ก็เป็นโค้งที่มีความชันแล้วก็มีความคดเคี้ยวเป็นอย่างมากครับ โดยคนในพื้นที่เนี่ยก็จะเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนพับผ้า หรือว่าโค้งพับผ้านั่นเองครับ ก็เป็นถนนสองเลนที่ลัดเลาะไปตามขุนเขา ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ ก็ถือได้ว่าเป็นภูมิประเทศที่หาได้ยาก แล้วก็มีความสวยสดงดงามมากๆเลยทีเดียวครับ